สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอ้า เลิศเดินไปแล้ว ยึบ ชึบ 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 พระมาประมาณ หกโมงครึ่งนะ หกโมงครึ่ง โอ้ย ดูดินแดงครับ
แปดร้อย เออค่ายาแต่ละเทื่อแต่ละเก็ดแปดร้อยว่านี่ไง กินย่าน
ฉีดยังอีก
ไอ้ ใบผมไอ้ไปท่านั่นเขาเรียกไปท่าไอ้อย่างกับสลาเกียมเนี่ย
เออ
ไล่พุ่มปาก
ท่าร้ายบ่
ผมก็บ่ท่าอะไรได้เอาใส่เป็นท่าผมไปเรียกกินนี่
อ๋อ
ไล่พุ่มปากเอาป้าไปหาหมอหมอก็ฉีดยาแก้แพ้ให้แปดร้อยเก้าร้อยคนเนาะ เออแสดง
แต่ว่าแต่ว่าทาแล้วมันเป็นหยังบ่ครับ ตะเกียม
ถ้าเนี่ย
มันหายบ่
บ่ฮู้แล้วเขาบอกว่าให้ท่าผมก็ท่าไปที ผมเลยไอ้คนพาไปหาหมอก็บ่ถามหมอว่าไอ้โซดาเค็มเฮาบ่ท่าเขากินกันเลย
เออ
แต่ที่คนเขาเรียกบ่ได้ แปดร้อยเก้าร้อยเพิ่นเนาะไปหาหมอมันฉีดยาให้เนาะไป ไอ้เงิน กินมาหาว่าเลยจะรักษา
มี สิ่งหนึ่งนะครับที่ เกิดมาเนี่ยเราไม่เคยต่อเลยนะครับ เอฟ ซี รู้ไหมว่ามันคืออะไรครับ มันคือยานะครับ เวชภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง ยาเนี่ย เราไม่เคยต่อเลยนะ จริงๆนะครับ รถยาแก้ปวดแต่ละที่ก็ ไม่เท่ากันนะครับ เอาบัวนี้บัวนี้ ผมก็ฟังเข้ามานะ ได้ยิน เขาบอกว่า เราไม่เคยต่อยาเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เราไปหาหมอห้าร้อยพันหนึ่งสองพัน ครับ ไม่มีใครต่อเลย เพราะว่าพันหนึ่งก็ว่าพันหนึ่งนะ ห้าพันก็ห้าพันนะครับ เก้าร้อยก็เก้าร้อยนะ โอ้ แก๊งมาไหนวะนะ โอ้ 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 เออ โอ้โห ตีแล้ว เออ อะไรนี่เฮ้ย โอ้โห แก๊งวัดครับ แก๊งหมาวัดเจอกับแก๊งหมาช้าง ระหว่างสองแก๊งตีกันแล้ว <chuckles> จริงๆฮะ เราก็จริงนะครับ มันมันเป็นข้อสงสัยไงเขาผมไปฟังในยูทูบเขาพูดมาแล้วผมก็บอกว่าเอ้ยใช่นะ เกิดมาตั้งแต่เราไปหาหมอเรายังไม่เคยต่อราคายานะครับ เราต่อเวลาเราไปซื้อนั่นซื้อนี่หรือว่าจ่ายนั่นจ่ายนี่เนี่ย อืม มันก็เลยเออว่ะแปลกๆ หมาหมู่หมาหมู่ เราบอกเดี๋ยวให้เรียกหมู่มานะ จะจัดให้เลย รอพระมานะครับ เริ่มแล้วเริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้ว เล่นแล้ว อืม อืม ดู โอ้ แก๊งหมาจะตีกันแล้วพี่น้อง เออ แก๊งหมาวัดเจอแก๊งหมาบ้านครับ บอก มึงเห่าเฮ็ดหยัง อืม ขนาดหมายังมีเป็นแก๊งนะครับ แก๊งหมาบ้านก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แก๊งหมาบ้านก็อยู่ เอ๊ย แก๊งหมาวัดก็อยู่ฝั่งนู้นครับ อืม แก๊งหมาบ้านก็จะดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัว แก๊งหมาวัด สอง สี่ หก แปด เก้า ตัวนะครับ พระยังไม่มาแป๊บหนึ่ง บัวบานก็รอก่อน อ้าย อืม บัวกลัวหมา เอ้ยโอ้ บักนี่แลนมาส่งติดกันเสียไหมโอ้หมาวิ่งชน อืมยืนรอ พระสงฆ์ เออประตูมันลอย อืม เออ เออ หมาก็พอหมานะ หลวงพี่เมื่อไหร่จะมา อืม ดูช่องตัวเองอยู่นะ เดินไปแล้วก็เดินมา มาแล้ววะแบม พระมายัง พระยังไม่มาครับ ปกติประมาณ ประมาณนี้พระก็มาแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่เป็นไร เราก็รอได้ครับ ใส่บาตรใส่อะไรไป ทำบุญ อืม ลูกชายใครทำไมหล่อจัง ผมรำคาญหมา อยากกลับบ้านเร็วๆ อืม ทำไมนิ่งอย่างงี้ พระ พระน่าจะ พระมาแล้วครับ พระมาแล้ว อืม ดูดาก ดูดาก เล่นตัว บิดไปบิดมาอยู่นี่แหละ เอาละ อีกแล้ว เอาละ เอาละ แก๊ง แก๊ง อืม แก๊งผู้จัดการเนี่ย ไหน เรามาดู อ๋อ หลวงตามาถึงตรงนี้ละ สวัสดีท่านผู้ชม ห้าร้อย ท่านนะครับวันนี้ นอนอยู่บ้านชิวๆใช่ไหม ส่วนมาก แม่บอกพรุ่งนี้มีเวลาดูบัว กรุงเทพและปริมณฑลและสิบจังหวัดบอกว่า มีเวลาดูบัว ตอนเย็นๆ เขาล็อกดาวน์ตั้งแต่ เท่าไหร่ครับ กี่ทุ่มนะครับ ไปถึงตี ตีห้า กี่ทุ่มนะแม่ลืมแล้ว ไม่ใช่หรอกกลัวจะตายอยู่แล้ว สามทุ่มถึงตีห้าบอก ไม่นอนดูคนไข้วนไป อ่าสองทุ่มถึงตีสี่อ๋อ สามทุ่มถึงตีสี่ จำไม่ถูก สามทุ่มถึงตีสี่ อ่า โอเค โอเคนะครับก็ ชืบ เอารับพรลูกรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ ตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วาทนาสีลิสนิ
สาธุครับบุญกุศลนี้ให้ถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อายุวโนสุขัง
ไปเราไป ติดตามชมอยู่บ้านครับผม สวัสดีครับ